เอาอีก
น้อง รับสมัครมือกลองค่ะ ใครมีแบบว่าพรสวรรค์ทำเสียงกลองได้มีไหมคะ พี่ฟ้า
ร้องเพลงเดิม
เขาบอกว่าให้น้องตีกลองค่ะ
มันมีสองเพลงหนูก็ร้องเพลงเดิมอีกรอบไงลูก
สตูแล้ว อ่ะมือกลองมีไหมไหนไหนมีใครเป็นมือกลองให้หน่อยไหมคะ
น้ำเป่าคุย
ไม่มี พี่ขวัญเป็นมือกลองให้หนูหน่อยได้ไหม
จิ๋วเขาบอก
หรือมีใครดีดกีตาร์ได้บ้างคะ กลองแก้วอุ้ยนี่ไงอีกสักหนึ่งเพลงได้ไหมคะพี่แชมป์ให้น้องดีดกีตาร์แล้วหนูร้องได้ไหม ขอเอ่อเบิกตัวมือกีตาร์คนเมื่อกี้หน่อยค่ะ มาแล้ว อ้าวเขา อ๋อกีตาร์อยู่ด้านหลังทำไงดีมาเราไปเอากีตาร์กัน
เฮ้ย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 
ก็พูดชัดอยู่ว่าไปเอากีตาร์มันจะมาเฮ้ยอะไร
อ๋อ
ขอกีตาร์ของน้อง หน่อย
มันห่วง
เอาอย่างนี้ไหมเปิด ยูทูบ ไหมคะคาราโอเกะสาวบางโพอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะก่อนเราจะเลือกเพลงที่มาร้อง ช่วยเช็คด้วยนะคะว่าค่ายไหน เพราะว่าถ้าเวลาลิขสิทธิ์เขาเก็บมานี่ก็จ่ายอยู่ตรงนี้นะคะฝั่งนี้หรือพี่ขวัญจะจ่ายสาวบางโพหนึ่งเพลง พี่ขวัญจ่าย เราจะได้ฟังกีตาร์ไหมนะ ได้ไหมคะมันมันมีเสียงใช่ไหมมันคือกีตาร์ไฟฟ้าใช่ไหมคะหรือว่าต้องเอาไมค์จ่อ อ่าได้ยินเสียงกีตาร์กันไหมคะ อ่า อันนี้ดีดเพลงอะไรอยู่คะ
เอา
ยกนักเรียนร้องอะไรดี เราเล่นเพลงอะไรได้คะ คิดมากได้ค่ะคิดมากเริ่มต้นมันว่ายังไงฮะ
เอา
บอกกับฉันโอเค
ฮะ
ขา มามามาข้างหน้า
พี่ฟ้าบอกให้เขาร้องไปเลย
อะไรนะคะ อ่าอันนี้ บอกกับฉัน อีกทีค่ะ
เอา
กับฉันได้ไหม หนูขอขาตั้งไมค์ให้น้องเขาร้องเลยแล้วกันค่ะเดี๋ยวหนูกลับบ้านแล้ว อ่ะอ่ะเอาเริ่มเดี๋ยวร้องด้วยกันโอเคไหมคะ เอาได้ค่ะ